บ้านใหม่แอน อลิชา ภูริ หิรัญพฤกษ์ สี่สิบ ล้านเพื่ออนาคต เป็นคุณพ่อที่ยอมทำเพื่อลูกจริงๆ สำหรับภูริ หิรัญพฤกษ์ที่ขณะนี้ลูกสาวทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นน้องริชาและน้องลิสากำลังโตเป็นสาว พร้อมที่จะไปโรงเรียน ล่าสุดหนุ่มภูริได้ออกมาเปิดใจกับประเด็นเรื่องค่าเทอมของลูกๆ โดยเจ้าตัวเผยว่า โอ้โห ค่าเทอมโหดอยู่แล้ว พอให้ลูกเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ คำนวณค่าเทอมจนเรียนจบ ก็หลายสิบล้านอยู่ ลองคิดว่าส่งคนหนึ่งเข้าเรียน ปีหนึ่งตกเกือบล้านบาทต่อคน ไปจนถึงชั้นม.ปลาย ก็แพงขึ้นเรื่อยๆ พอจะส่งเรียนต่อที่มหาลัย หรือไปเรียนที่เมืองนอก ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็คงมีด้วย ก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า ช่วงนี้ต้องทำงานเพื่อลูกๆ ถามว่าหนักใจไหม เจ้าตัวเปิดเผยว่าหนักใจอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องรับผิดชอบ ตั้งใจทำเต็มที่ให้กับครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคำถามที่ได้คุยกับภรรยาสุดที่รัก แอน อลิชาบ้างหรือไม่ หนุ่มภูริได้บอกว่าก็คุยกันเรื่อย ว่าจะวางแผนอย่างไร ถ้าลูกยังเล็กก็ยังไม่ไปทำงาน แต่พอลูกเริ่มโตก็อาจให้แอนกลับมารับงานอีกครั้งดู ส่วนหน้าที่การส่งลูกไปโรงเรียนก็เป็นหน้าที่ของภรรยา เคยมีเหตุการณ์พลิกผันเกือบถึงขั้นเลิกกันมาแล้ว โดยทั้งคู่ยอมรับว่าจริงตอนคบ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี แอนอยากแต่งงานภูริไม่อยากแต่ง อยากเที่ยวกับเพื่อน พอแอนอายุ สามสิบ ปลายๆ เขาบอกลองไปคิดดูถ้ายังไม่แต่ง ลองแยกย้ายกันไป หลังจากที่ไป สาม เดือน ภูริก็ออกเที่ยวทุกวัน ประมาณเดือนแรกชีวิตดี อยู่ไปสักพักคิดถึงเขา อยู่กับเขาสบายใจที่สุด เลยกลับมาคุยกับเขา สิ้นปีนั้นก็แต่งงานกันเลย เมื่อถามว่าเคยมีมือที่สาม ทำชีวิตรักพังไม่เป็นท่าหรือไม่ ทั้งคู่ตอบพร้อมกันว่าไม่เคยมี แอนพูดกับเขาตลอด ถ้ามีก็เลิก ไม่ให้โอกาสด้วย ส่วนวิธีกระชับรัก ภูริบอกว่าต้องเสมอต้นเสมอปลาย ให้เกียรติกันและกัน อะไรที่เรารู้ว่าเมียไม่ชอบก็อย่าทำบ่อยๆ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบ เขาต้องยอมรับในตัวเราด้วยส่วนแอนบอกว่ามีลูกแล้วก็อย่าลืมสามี ต้องให้เวลาสามีกลัวสามีเบื่อ ต้องทำตัวให้ดูดีตลอด ให้เขาอยากกลับบ้าน หลักการของคู่ ภูริบอกว่าเราเป็นคู่รักที่มาจากเพื่อน คุยกันได้ทุกเรื่อง อยู่กันด้วยความเข้าใจ ต้องไม่โกหกกัน ทำสิ่งที่เขาไม่ชอบให้น้อยที่สุด